โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม FS19 นะครับผมวันนี้ก็มาเล่นแบบ real life อีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปเกี่ยวข้าวกันนะครับวันนี้เรามากับเจ้ารถเกี่ยววรพจน์นะครับผมทั้งสองคันเลยนะฮะคันนี้ก็เครดิตเป็นของช่องบอกกะละเกมเมอร์นะครับงานของเราก็คือเกี่ยวข้าว5ไร่ครับทุกคนนะวันนี้ก็2คันนะครับชิวๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเอารถขึ้นเทรลเลอร์ก่อนละกันนะครับเราเอารถอีแตนลากไปนะครับวันนี้นะครับทีเด็ดเลยผมก็ไม่แน่ใจว่ารถอีแตนมันจะลากได้หรือเปล่านะ
รถอย่างหล่อเลย
ครั้งแรกเลยนะครับกับการใช้รถอีแตนเนี่ยลากรถเกี่ยวนะฮะ จริงๆแล้วผมจะใช้รถเทรลเลอร์ขนไปก็ได้นะรถเกี่ยวเนี่ยแต่ว่า ประเด็นคือเราไม่มีรถใส่ข้าวไงทุกคนเราก็ต้องเอารถอีแตนไปนะครับ นี่แหละผมก็ต้องเสียสละไงขับรถไม่แรงเอาปั๊บดูเดี๋ยว ยกล้อเลยอ่ะดูดิ เชียแล้วไง จะไปได้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหยกล้อแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่ามันจะไปได้หรือเปล่า โอเค แม่ยังไม่ไปถึงไหนเลยยกล้อซะแล้วดูดิ โอ้พลาดแล้วนะครับ โอเคน่าจะได้อยู่นะเดี๋ยวเราก็ถูๆไถๆไปแล้วกันนะครับ เอาละ หวังว่าเราจะไปได้นะปาล์มนะไปถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพอ่ะนะโอเคฮะไปกันเลย
ล้อหน้ายกเลย
มันยกป่ะปาล์ม
ยกนิดนึง
อุ้ยล้อหลังแบนอ่ะปาล์มดูดิ เฮ้ย โอ้โหแล้วแต่เราเจองานหนักครับทุกคน จะไปได้หรือเปล่าฮะมาดูกันครับผม ดูดิ ยกล้อเลยครับ แม่ เฮ้ยปาล์มไปได้อยู่ปาล์มไปได้อยู่เฮ้ยเดี๋ยว ไหลแล้วมันต้องเดินรถเกี่ยวมาด้านหลังอีกอ่ะปาล์ม เนี่ยนะปาล์ม ปาล์มเหยียบมาเลยอ่ะ ปาล์มน่าจะจอดตรงล้ออ่ะเออนั่นแหละอีกได้ไหม โอเคพอ นั่นแหละ โอเค เดี๋ยวเวลาลงก็ค่อยถอยรถเกี่ยวไปแล้วก็เอาบันไดลงนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับไป เออนี่ค่อยยังชั่วหน่อยเว้ย อู้ปาล์มดูดิโคตรหนักปาล์ม โอ้โห เป็นกำลังใจให้รถอีแตนผมด้วยนะครับทุกคน
ชนเทรลเลอร์เลย
เอาให้พี่ไปก่อนใช่ไหม โอ้โหพี่นี่เจองานยากอีกแล้วครับ นี่ฮะ น่าจะพ้นอยู่นะเกาะกันไหมเฮ้ยเดี๋ยวมันเกาะกันได้ไงวะเนี่ย
ต่อกันเหรอ
เออมันเกาะกันอ่ะพี่ว่าพี่ทิ้งระยะห่างไว้แล้วนะ เราจะไปถึงหน้างานตอนไหนก็ไม่รู้นะฮะ โอเคน่าจะพ้นเอ้ยปาล์มเดี๋ยวปาล์มเดินหน้ามาหน่อยนิดนึงปาล์มเบี่ยงซ้ายมาได้ไหม เออนั่นแหละ นั่นแหละ thank you หลายๆ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันต่อเลย มีแต่สามชงสามชาด้วยนะครับ เดี๋ยวปาล์มเจอแต่พี่
ไหนไหน
นี่ เป็นไง เจอแต่พี่ไปหน่อย ถึงกับตะลึงเลยอ่ะ มันมีเส้นทางอยู่2เส้นทางอ่ะ เส้นทางแรกคือเราต้องข้ามทางรถไฟไป เส้นทางที่2คือเราต้องเลี้ยวตรงเนี้ย ไปทางไหนดี
ได้หมด
หรือเราไปทางนี้ดีกว่า ระยะทางก็อาจจะไกลนิดนึงนะครับผมวันนี้เพราะว่าเรามาเปิดคลิปอยู่ที่บ้านของเรานะครับเป็นบ้านที่อยู่กลางทุ่งนานะครับทุกคนนะ โอเคก็คือคลิปนี้ก็เรียวไลท์เลยนะครับดูกันยาวๆเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ นี่ฮะ ผมชอบมากเลยรถเกี่ยววรพจน์โคตรสวยนะครับ โอเคเดี๋ยวพี่ขับภายในบ้านดีกว่าเว้ย นี่มีกระจกมองข้างด้วยโคตรเท่ว่ะ อีแตนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับ ไป ลากได้ยานรถเกี่ยวนะครับทุกคนแต่ว่าก็เกือบไปไม่รอดเหมือนกันนะ โอ้ยปาล์มเอ้ยแล้วพี่เจอทางรถไฟเนี่ยพี่จะข้ามได้หรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่ไปติดบนทางรถไฟนะรถไฟมา เร็วเลย
งามไส้เลยอ่ะแบบนั้นอ่ะปาล์มอย่าพูดเป็นลางเดี๋ยวพี่ระแวงนะนี่
<laughs>
โอเคเราต้องเสี่ยงดูนะครับผมอันดับแรกก็ต้องดูรถไฟก่อนว่ามาหรือเปล่านะฮะ ดูซ้ายดูขวารถไฟไม่มาครับไป
มาแล้ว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 
ปอม ยังข้ามได้อยู่ เฮ้ยยังข้ามได้อยู่เว้ย โอเค เอาอย่าติดนะเฮ้ยอย่าติด นึกว่าจะมาไม่ได้แล้วครับ โอ้โห ไปครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราเกี่ยวข้าวเสร็จก็จะมีการไถนาปลูกข้าวอีกเช่นเคยนะครับผม รับจบเลยนะครับ โอ้มันวิ่งอยู่แค่นี้ปาล์มมันจะไปถึงตอนไหนเนี่ย แต่ว่าถ้าไปทางนี้นี่มันใกล้กว่าไปทาง ทางที่แรกอะที่พี่บอกอะ ใกล้กว่ากันนะตอนนี้มันจะไปทะลุเลยอะ โอเคมา เนี่ยมันก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยเครื่องรถอีแท็กเท่าไหร่เนี่ย RT 100ป่ะเนี่ย น่าจะ RT 100นะครับหัวเก่านะครับผม โอเคไปกันเลย ปืนวิ่งอย่างช้านะครับทุกคนนะ ช้ามาก <laughs> ปามจะแซงพี่ไปก่อนเลยก็ได้นะ
ไปไม่ถูกอ่ะไปเรื่อยๆนี่แหละ
เดี๋ยวพี่ดูแผนที่ก่อน มันก็ใกล้จะถึงแล้วนี่หว่าเนี่ยเฮ้ยแยกด้านหน้านี่เองเนี่ยเอ้ยนี่อยู่ไม่ไกลเห็นไหม เนี่ยแยกนี้เองครับ นึกว่าจะไกลฮะโถเอ้ยอยู่แค่นี้เอง เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวปั๊บ ขึ้นไม่ได้
นะ
ขึ้นไม่ได้เอ้ยติด
ไปได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่เฮ้ยเกือบขึ้นไม่ได้ โอเคนะฮะเรามาถึงนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เราจะเกี่ยวข้าวนาตรงนี้เองครับทุกคนอันดับแรกนี้เราก็ต้องหาทางข้ามไปก่อนนะครับ มันจะมีทางข้ามคลองอยู่นะถ้าพี่จำไม่ผิดนะ เนี่ยไล่เหลืองๆเนี่ยหรือว่าเราจอดตรงนี้แล้วเราเอารถเกี่ยวข้ามไปเลยได้ไหมปาล์มลองดูเนาะน่าจะได้อยู่อะ
ด้านหน้าน่าจะหาได้
ใช่ไหม มีทางข้ามไหมเนี่ยเฮ้ยปาล์มมันเป็นทางไม้อะน่าจะข้ามไม่ได้อะ เราข้ามไปตรงนี้มันจะง่ายกว่าไหมอะ เราแอบรถไว้ตรงเนี้ย โอเคฮะ เดี๋ยวเราโอ้ยเดี๋ยวโอ้ พี่ลืมโอ้ย ลืมเอารถเกี่ยวถอยหลังมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะข้ามคลองตรงนี้ไปนะครับ นี่แหละนาใครไม่รู้นะครับอันนี้แต่ว่านาที่เราจะเกี่ยวก็อยู่ตรงนี้นะครับ โอ้โหข้าวแล้วทำไมข้าวมันไม่เหลืองแล้วเนี่ย เหมือนข้าวมันจะแห้งอ่ะดูดิ แล้วทางลงตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย เอ๊ะตรงนี้ โอเค นี่แหละครับ เดี๋ยวเราเปิดอุ้มก่อนเกือบลืมเปิดอุ้มอีก เอาละ เดี๋ยวพี่เปิดร่มก่อน รู้สึกว่าแดดร้อนวันนี้
บ่ายสองครึ่งแล้ว
นี่ครับ บ่าย 2:30แล้วเหรอโอ้โหนี่เรามาสายหรือว่าเวลามันเดินเร็วนะเนี่ย โอเค พี่จะเกี่ยวยังไงดี โอ้เกี่ยวยากนะครับแบบนี้ ดูดิ เอาละเดี๋ยวพี่เปิดหน้าไปก่อนแล้วกันเนี่ย พี่เปิดเป็นหน้าก่อน โอ้น้ำท่วมครับทุกคน โอ้โหมันจะลมไหมนี่ทุกคนเสียวอย่างเดียวนะครับ กลัวรถเกี่ยวติดลมนะฮะ เสียงโคตรลั่นเลยนะครับ รถเกี่ยววรพจน์การช่างนะครับ เฮ้ยปั๊บเดี๋ยว <laughs> ตามด่ากันซะแล้ว เดี๋ยวพี่เปิดหน้าตอนนี้ไปก่อนแล้วกันนี่ โอเคฮะ ตามขอบนี้เดี๋ยวพี่จะเก็บไปก่อนเลยอันดับแรกเพราะว่ามันเกี่ยวยากมากตรงเนี้ย เฮ้ยเกี่ยวยากว่ะตรงตามขอบๆเนี่ย
เดี๋ยวให้เจ้าของนามาเกี่ยวเองเกี่ยวกับเกี่ยว
มันเก็บ ใช่ต้องให้เจ้าของนาเอาเกี่ยวเนี่ยมาเกาะเอา เพราะว่ามันเกาะเอาไม่ได้ครับ พื้นที่มันไม่เสมอกันนะฮะ แต่สิ่งที่ผมกลัวก็คือ รถติดลมนะครับ นี่แหละเอ้า เกี่ยวไม่ติดว่ะมันไปเกี่ยวโดนขอบอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ ไอ้ตรงที่มันเป็นขอบกันแทนาเนี่ยครับทุกคนเรายุ่งไม่ได้เลยนะครับ นี่ฮะ เราต้องเว้นไว้แบบนี้นะครับ ค่อยให้เจ้าของนามาจัดการเอาเองละกัน นี่ โอเค ก็ให้เจ้าของนาเขามาเก็บเอา นะครับผม ขับภายในก็จะประมาณนี้นะฮะ เฮ้ยขับดีอยู่นะเนี่ยทำไปเล่นไป เก็บยากว่ะตามขอบเนี่ยเดี๋ยวเราต้องแบบ
ยากนะพี่มันมองไม่เห็น
ไล่ตามขอบ อะไรนะปาล์ม
มันมองไม่เห็นว่าตรงไหนเป็นของเรา
มันต้องเว้นอ่ะเราต้องกะระยะเว้นไว้เลยอ่ะ โอเคโหเหลือเยอะอยู่นะเนี่ยตามขอบกันแทนาเนี่ย คือแบบเราเกี่ยวไม่ได้จริงๆครับพื้นที่มันไม่เสมอนะฮะตรงนี้ เกี่ยวไม่ได้ครับต้องขออภัยด้วยนะฮะถ้ามันดูแบบขัดหูขัดตานะ นี่มันต้องทำแบบนี้ ก็เท่เลยครับ คนขับนี่คือแบบเติมมาด้วยครับทุกคนสังเกตเห็นขวดอะไรป่ะขวดสีดำๆอ่ะ40 ดีกรีนะครับทุกคนนะ แม่สุดยอด คนขับนี่คือแบบว่าเติมมาเรียบร้อยนะฮะ เต็มคาราเบลเลยนะครับท่านผู้ชม ของปาล์มมีเปล่าอ่ะขอให้ปาล์มก็เติมมาเหมือนกันน่ะอยู่หน้ารถอ่ะปาล์มลองก้มดูอ่ะ
เหมือนกันเลย
เฮ้ย <laughs> เดี๋ยว โอเคเก็บขอบเสร็จแล้วก็น่าจะง่ายแล้วนะฮะทีนี้ อ้าว ของเรานี่เกี่ยวไม่ติดอีกแล้วอ่ะ น้ำท่วมครับ ก่อนเกี่ยวข้าว1วันนี้ ฝนตกนะครับผม น้ำท่วมเลย โอเค ตามขอบนี่เหลือเยอะ <laughs> ไม่ใช่เหลือเยอะ เหลือเยอะนะครับผมนะโอ้โห สำเนียงเพี้ยนไปหน่อยนะครับเมื่อกี้นี่ ต้อง sorry หลายๆครับ เอาจริงแล้วมันก็พอเก็บได้อยู่นะ แต่ว่ามันจะเสียเวลาหน่อยอ่ะตอนเก็บอ่ะ มันต้องเดินหน้าขึ้นอ่ะ โอเค
ไม่ใช่ข้าวแบบเริ่มเน่าแล้ว
มันอันนี้ไงข้าวมันเริ่มจะแห้งแล้วอ่ะ เขาไว้นานเกินไงเจ้าของนาเขาเอาไว้นานเกินอ่ะ ดูดิ เขาเหมือนแบบว่าเขาแบบเกี่ยวเสร็จปุ๊บก็ไม่ต้องตากเลยอะไรอย่างเงี้ยปาล์ม เขาเอาไว้แห้งคาต้นเลยอ่ะ ปกติแล้ว
เกือบเน่า
เกี่ยวข้าวเสร็จเด็กเขาจะต้องเอาข้าวไปตากนะครับแต่ว่าอันนี้คือแบบ เขาให้แห้งคาต้นเลยนะครับทุกคน โอ้โหแน่นอนจริงนะครับเจ้าของนา สงสัยขี้เกียจตากข้าวนะฮะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราต้องเก็บตามขอบด้วยนะครับอันนี้เพราะว่ามันเหลือเยอะมากๆครับ โชคดีที่รถไม่ติดลมนะครับ
เออ
นี่
เนี่ย
โอเค เดี๋ยวพี่ไล่เก็บตามขอบก่อนปาล์ม เนี่ยเราต้องเก็บนะครับผมเก็บให้หมดนะฮะ นี่ครับนี่ อาจจะเกี่ยวยากนิดนึงนะครับ เกี่ยวยากจริงๆครับอันนี้ นี่ครับต้องช้อนขึ้นไปแบบนี้เลยนะฮะ นี่
นึกว่าตักปลา
แล้วคือแบบ ฮะ
นึกว่าตักปลานะ
ไม่ใช่ <laughs> นี่ฮะเราต้องช้อนเก็บไปแบบนี้ครับทุกคนโอ้โห เพราะว่าเราเกี่ยวแนวขวางไม่ได้ครับ
ต้องตรงด้วยนะด้านไม่ได้
ใช่ดูดิ ไอ้ตัวนี้เราต้องระวังครับมี มันเป็นท่อระบายน้ำนะครับ ท่อปล่อยน้ำดิ โอเค เจอนาแบบนี้นะครับผมเกี่ยวลำบากนะฮะ เกี่ยวลำบากมากเลยอ่ะดูดิ เดี๋ยวอะไรเก็บได้ก็เก็บให้เขานะครับ อะไรเก็บไม่ได้ก็ปล่อยแม่งเลยนะครับผม ข้าวนี้น่าจะเต็มอีแตนพอดีอ่ะดูทรงแล้วอ่ะ โอเคโอ้โหเหลืออีกเยอะเลยนะครับ เราพอจะมีวิธีที่มันแบบสามารถเกี่ยวแนวนี้ได้ไหมนี่ เดี๋ยวลองวิธีนี้ดู
น่าจะยาก
เดี๋ยวลองวิธีแบบตะแคงรถเกี่ยวดูหวังว่ารถเกี่ยวจะไม่คว่ำนะ นี่ครับต้องลองแนวนี้ดูนะฮะ หวังว่ามันน่าจะได้อะนะ เนี่ย ได้ไหมนี่ เฮ้ยมันก็ได้อยู่นะ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่พอได้อยู่ พอได้อยู่ฮะ โอ้โหโคตรลงทุนเลยนะครับผมต้องให้เจ้าของนามาเห็นแล้วนี่ ดูดิ ลงทุนไม่ลงทุนก็ดูเอาแล้วกันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเล็กๆน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวให้เขาเอาเกี่ยวมาเกาะเอาแล้วกัน เพราะว่ามันเกี่ยวยากจริงๆครับเปลืองน้ำมันด้วยนะครับ โอเค โอ้โหลงทุนมากเลยนะครับผม ดูดิโคตรลงทุนนะฮะ ดูครับ เรียบร้อยครับล่อต้นกล้วยของเจ้าของนาไปแล้ว เนี่ยพี่ไต่เอาข้างแบบนี้เลยปาล์ม ง่ายดี เนี่ยมันก็ได้นะได้นิดนึงอ่ะ พี่ไต่มาตั้งแต่ตรงนั้นอ่ะ ได้อยู่นะ โอเคเจ๋วเลย ได้สูตรใหม่แล้วนะครับกับการเกี่ยวข้าวแบบนี้ โชคดีที่รถไม่คว่ำนะครับ เฮ้ยอีกนิดเดียวเว้ย ที่เหลือก็ให้เจ้าของนาเขามาจัดการเอาเองแล้วกันนะครับ แม่ เกี่ยวยากเกี่ยวเย็นนะครับข้าวแบบนี้ โอเค หมดแล้วใช่ไหมเนี่ยปาล์ม โอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาข้าวไปใส่รถอีแตนกันเลยดีกว่าครับ ไปฮะ เฮ้ย ทางลงมันอยู่นู้น ตัวนี้ลงไม่ได้ครับอันตราย นี่ฮะทางลงอยู่นี่ครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาข้าวไปใส่รถอีแตนก่อนแล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นคลองนะครับคลองน้ำเล็กๆนะฮะ โชคดีที่ว่ารถเกี่ยวเรามันข้ามได้นะครับ เอาละ มาปาล์มเอามาใส่เลย เดี๋ยวขากลับพี่จะพาไปทางอันนี้ ไปทางอีกทางหนึ่งเพราะว่าต้องเอาข้าวไปขายด้วย เอาปาล์มใจเย็นปาล์มเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น โอ้โหเล่นผู้ชนแบบนั้นเลยเหรอ
ค้างค้างค้าง
โอ้แน่นอนจัดนะฮะ เฮ้ยทำไมข้าวไม่ลงวะเนี่ย โอเค โอเคครับผม สวย ข้าวน่าจะได้ประมาณเกือบเต็มแล้วอีแตนนะครับทุกคนนะ ของไอ้ปั๊บก็จะหมดแล้วอะของพี่ก็หมดแล้ว ได้ครึ่งรถเฮ้ยพอดีเลย แจมแจมแจม สวย โอเคเดี๋ยวเรากลับไปอีกทางหนึ่งนะฮะเพื่อที่จะเอาเข้าไปขายให้เขาด้วยนะครับ โอเค เฮ้ยพี่ต้องแบบ ทำเหมือนเมื่อกี้อีกแล้วนี่ถอยรถไปด้านหน้า เอา
ถูกแล้วเป็นแดง
เสร็จปั๊บเมาน่าจะเมา40 ดีกรีอยู่หน้ารถนะฮะทุกคนนะ นี่ครับ ใช่ต้องใช่แน่ๆครับ ปั๊บขวาไปหน่อยมันจะมีแบบคล้ายๆ damage ที่อยู่ตรงปากเกี่ยวอ่ะ มัน bug ที่ปากเกี่ยวแน่ โอ้โห เลยแต่นยกล้อเลยนะครับทุกคนดู สุดจัดนะครับ ไม่ยกล้อเลย เย็ดเข้เดี๋ยวเราเอาบันไดขึ้นก่อนนะฮะโอเค เอาละเดี๋ยวเราก็เดินหน้าไป เหมือนเมื่อกี้นะฮะ โอเคสวยงาม
กลับทางเดิมไหมครับ
ไม่เดี๋ยวพี่จะพากลับอีกทางหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเอาข้าวไปขายด้วยเดี๋ยวพี่ดูแผนที่แป๊บหนึ่งนะ ที่ขายข้าวนี่มันจะอยู่เนี่ยปาล์มตรงซิโลอ่ะ คล้ายๆซิโลอ่ะตรงแยกเนี่ย แล้วก็มันจะมีตรงไหนอีกวะเดี๋ยวผมขอดู GPS แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชม มันจะมีซิโลตรงนี้แล้วก็ซิโลตรงนี้โอเคปาล์ม เดี๋ยวเราเดินหน้ามาตรงมาทางนี้แล้วก็ข้ามทางรถไฟก็จะมีที่ขายข้าวอยู่โอเคพี่รู้แล้ว เอาละ ไปครับผม เราพับหมวกไว้ก่อน เดี๋ยวไปเกาะเอาพวกกิ่งไม้สายไฟนะฮะ นี่ โอเคพร้อมออกเดินทาง เอาข้าวไปขายเดี๋ยวปาล์มตามพี่มาเลยก็ได้ ไป อ้าวกว่าจะออกตัวได้ครับทุกคนดู อ้าวเชียร์แล้วปาล์ม จะไปได้ไหมดิ
ยกเครื่องใหม่ได้แหละ
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ใช่ไหม
ฮะ
ยกเครื่องใหม่ได้แหละ
ต้องยกเครื่องเอาเครื่อง6ล้อใส่เลยดีไหม
ริ้วเลย
โอเคที่ขายข้าวนี่อยู่ด้านหน้าเองเนี่ย แล้วก็เดี๋ยวเราลัดไป คือรถอีแตนนะครับผมนี่ฮะดู ข้าวเขานิดเดียวครับข้าวเขาไม่เยอะ ปาล์มระวังเกาะสายไฟนั่นน่ะ ปาล์มลืมปิดอุ้มหรือเปล่านั่นน่ะ
ปิดแล้ว
ยังปาล์มยังไม่ปิด
ปิดแล้วปิดแล้ว
ไหน เอ้าปาล์มปิดแล้วเหรอ ยังไม่ปิดไม่ใช่เหรอเอ้าปิดแล้วเหรอ
ปิดแล้ว
เหมือนปาล์มยังไม่ปิดเลยอะ เอาละครับข้ามทางรถไฟแล้วฮะ เสี่ยงตรงนี้แหละนะครับผมเดี๋ยวต้องดูดีๆว่ารถไฟมาหรือเปล่านะครับ ดูซ้ายดูขวาดีๆครับถ้าไม่มีก็ไปโลด หวังว่าจะไม่มีรถไฟวิ่งปืดปาดมานะฮะ อันตรายนะครับผม เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียงรถไถเอ้ยรถไฟมาเลย ไม่รู้อะ รีบข้ามมาก่อนละกัน
ไหนอะ
<laughs> รีบข้ามมาก่อนละกัน นี่อันนี้ก็จะเป็นที่ขายข้าวนะครับผมเป็นโรงสีขนาดใหญ่เลยนะฮะ ตั้งอยู่กลางทุ่งนานะครับผมเป็นทางผ่านทางกลับบ้านเราพอดีนะครับ เดี๋ยวปาล์มเลี้ยวซ้ายเข้ามาเลยนะ มันจะมีทางลัดกลับบ้านเราอยู่ นี่แหละโอ้โหตรงนี้ บืนขึ้นจะรอดไหม แค่นี้ก็ขึ้นจะไม่ไหวแล้วครับทุกคน รถเกี่ยวเราหนักประมาณกี่ตันวะเนี่ย ทำไมมันหนักจังเลย โอ้รถวิ่งแทบไม่ออกครับ แหม โอเคปาล์มเดี๋ยวพี่ถอดพ่วงไว้ตอนนี้ก่อนนะเดี๋ยวปาล์มจอดรถตอนนั้นก่อนนะ โอเคมันจะหงายท้องไปนู่นหรือเปล่าวะน่ะ
หน่วยรถไฟมาแล้ว
ไหนไหนโอ้ยมาพอดีเราพ้นมาพอดีเมื่อกี้ นิดเดียวครับนิดเดียวโอ้โหเกือบไปแล้ว เอาละเดี๋ยวเราขายข้าวก่อนนะครับ นี่ เปิดฝาท้ายแล้วก็ข้าวจะไหลลงแบบนี้เลยนะครับ สุดจัดประหลัดบอก โอเค มันเปิดด้านข้างได้ด้วยไหมนี่ เปิดไม่ได้อะ โอเคครับผม อ้าว ปาล์มหลบนะเหยียบขี้แตกนั่นนี่ เรียบร้อยครับผม โอเค เสร็จสิ้นภารกิจนะครับผมเดี๋ยวเรากลับบ้านกันเลยดีกว่าครับ กลับบ้านนะครับอาบน้ำวันท่านะครับต้มไก่กินสักหน่อยฮะ ไปครับ
อาจจะหลับแล้ว
เสียปาล์มน่าจะเมา40ดีกรีนะฮะทุกคนนะ
จริงครับ
ใช่ไหมปาล์มยอมรับมาซะดีๆว่าเองเมา40ดีกรี เฮ้ยไหนถนนอยู่ไหนวะเนี่ยมองไม่เห็นถนนเลยรกก็รกโอ้โหแล้วแต่เราจะขึ้นได้ไหม อ๋อเชี่ยแล้วปาล์ม เฮ้ยมันลากไม่ขึ้นจริงๆนะเดี๋ยวดูดิ เฮ้ยดูล้อฟรีล้อฟรี ล้อฟรีโอ้โห เอา <laughs> เดี๋ยว โอ้โหเกือบพุ่งลงคลอง
ช่วยช่วยช่วย
เกือบพุ่งลงคลองแล้วนะฮะเมื่อกี้ โอเคมา ผ่านมาได้ละ แม่วิ่งอยู่10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแค่นี้เอง
เฮ้ย
เอาไอ้ปาล์มอย่าพุ่งลงคลองนะ อ้าวพูดยังไม่ทันขาดคำแล้วไปนอนอยู่ข้างทางซะแล้ว ดีรถเกี่ยวไม่พลิกคว่ำด้วยอ่ะเป็นไงได้ไหม
ติด
อ้าว ที่จริงอ่ะ อีมาได้อยู่นั่นน่ะนั่นน่ะกระดึบกระดึบมา <laughs> เสียปาล์มเข้ามา40ดีกรีจริงๆด้วยครับทุกคน
ไม่ก็ลูกทางแล้วเนี่ย
ชัดเลยเนี่ย ผมการันตีเลยครับท่านผู้ชม เขาเมา40ดีกรีอยู่หน้ารถเกี่ยวฮะ หน้ารถเกี่ยวของเราเนี่ยมันจะมี40ดีกรีตั้งอยู่ขวดหนึ่งนะครับทุกคนนะผมว่าแน่นอนครับ 100% เขาเมาแน่นอน แม่เผลอไม่ได้ครับคุณศักดิ์ชัย เผลอปุ๊บนี้กระดกปั๊บนะฮะ กระดกทีนี้หมดขวด
พี่ยังกลับบ้าน
เอาตรงนี้ระวังหลุมนิดนึงนะฮะ หลุมค่อนข้างที่จะลึกนะครับผมอาจจะทำให้รถตีลังกาคว่ำได้นะฮะ โอเค เอาแล้วเอาแล้วตกหลุมเคนนี้ก็จะขึ้นไม่ได้ซะแล้ว นี่ไม่ติดว่าเอารถอีแตะไปขนข้าวนะเราเอาเทรลเลอร์ของเราไปดีกว่านะครับ สะดวกกว่าเยอะนะฮะ เอาละรู้สึกว่าตอนนี้ มองเห็นหลังคาเถียงนาบ้านเราแล้วนะครับ โอเคโอ้โหตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ ดูทางเลี้ยวลงนะฮะ นี่ เฮ้ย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 เดี๋ยวดิฟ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  อะไรครับเนี่ย คือแบบรถเกี่ยวอ่ะมันหนักครับทุกคนเดี๋ยวปรับ ชิบหายแล้ว มันจะไปได้ไหมนี่เดี๋ยวพี่ถอยแป๊บนึง โอ้โห รถเกี่ยวมันหนักแล้วทีนี้มันพาแบบพาตัวพ่วงอ่ะมันดันรถเรามานะครับ โอ้โหเข้าป่าเลยนะฮะแต่ดีหน่อยนะครับที่มันมีเนินตรงข้างทางกั้นไว้นะฮะ แมงก็นั่นแหละครับพุ่งลงทุ่งนาไปแล้วนะครับผม โอ้โห ว่าจะเอา10 ล้อไปนะครับแต่ว่ามันก็ไม่คุ้มอ่ะนะทุกคนนะ เพราะว่ามันใส่ข้าวนิดเดียวเองนะครับ ไม่คุ้มค่าเที่ยวนะครับก็เลยไม่เอาไปนะครับก็เลยเอารถอีแตนไปเติมน้ำมัน100 เดียวนี้วิ่งได้นู่นอ่ะเกือบ100 โลนะครับ
ฮะ ผมซื้อกลับบ้างดีกว่านี่
นะ <laughs> เอาจริงนะเต็มที่มันก็วิ่งได้ประมาณ50 โลอ่ะ ถังหนึ่งอ่ะ เอาละเรามาถึงบ้านเราแล้วนะครับผม นี่ เดี๋ยวเราลัดป่าไปตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ทางเข้ายังไม่ได้ถางเลยนะฮะ โอเคจอดในบ้าน ถึงอย่างไม่ปลอดภัยนะครับ เกือบไม่ปลอดภัยดิ โอเค โอ้กว่าจะเสร็จงานนะครับผมโอ้โหโคตรทุลักทุเลเลยนะครับกับการขับรถอีแตนนะฮะ ช้าก็ช้านะครับแต่ว่าทำไงได้ครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมใครที่อยากให้ผมนะครับเล่นแบบว่าทำอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ